ครับต้องขออภัยนะครับในการใช้รถใช้ถนนครับผมครับที่เราได้สืบทอดสืบสานกันมาเป็นร้อยปีครับผมโรงเรียนบารมีนะครับศาลเจ้าโจจิกงครับผมตลาดน้อย เดินหน้าไปเดินหน้าไป เดินหน้าไปทางโค้งเลยลูกพี่เดินหน้าไป และต้องขอกราบประทานอภัยครับซุ้มเสียงอาจจะเสียงดัง
กดหยุดแล้วตั้ง
นะเขาไม่หนวกหูแต่เขาอุดหูเฉยๆ ใช่ไหม
60
ฮัลโหล เออ
ใช่แล้วใช่แล้วไม่มี
อะไรโอเลี้ยงเหรอโอเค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 เด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม แกก็มองว่าตัวอะไรตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะคนครับคนครับขอบคุณอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูครับอุปกรณ์แสงไฟฟ้า ตัวอะไร
ไม่ไหว
โอ้โหแสงสว่าง
เออ เออเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เออเออแค่นี้พอพอพอ โอ้ยเขาจุดประทัดตรงนี้
เขาเดินไปแล้ว
ใช่ใช่ไม่มีถ่ายไว้มีถ่ายไว้ แต่ตอนนี้เมื่อย
เอากล้องนี้ทำนี้นะเก็บนี่เยอะๆเหมือนตรงๆอ่ะเหมือนสองตรงๆอ่ะ อยู่กันเยอะๆเยอะๆก็จะติดกันสั้นๆแกนนี้แกนนี้แล้วเหมือน